ยิงหาหลักฐานประณีตต่อจุดยิงหาหลักฐานชนวนไวและเวลา
พบถอดศูนย์หนึ่งจากยูนิฟอร์มศูนย์สี่เปลี่ยน
ระยะสามเจ็ดสองศูนย์มุมทิศสามหนึ่งสองเจ็ด
หมู่สองภารกิจยิง
ตรวจการยิงหาหลักฐานมานี่ต่อจุดยิงหาหลักฐาน
หมู่สองปัดการยิงหมู่สองหนึ่งนัด ใช้เครื่องตั้งมุมยิงประณีต
ชนวนไวและเวลาเปลี่ยน
กระสุนระเบิด งวดงานไก่ไก่ส่วนบรรจุสามชนวนไวมุมทิศสามหนึ่งสามสี่มุมยิงสามหนึ่งเจ็ดหมู่สองละวงยิง
ยิงไปแล้วเปลี่ยน ต่ำลงหนึ่งศูนย์บันทึกเวลาชนวนการกำหนด
หมู่สองจุดภารกิจ
จบภารกิจทราบแล้ว